สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงรีวิวครับสำหรับรายการของเราในวันนี้นะผมเชื่อว่าผมคงไม่ต้องเสียเวลาแบบเกริ่นนำเรียกร้องความสนใจอะไรมากมายหรอกฮะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่หลายๆคนสนใจกันดีอยู่แล้วครับจับจ้องอยู่แล้วล่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Superman ครับภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่กำลังเข้าฉายแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาในหลายๆแง่มุมเลยนะตั้งแต่หนังก่อนจะเข้าฉายด้วยซ้ำไปอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันไม่มากไม่มายอะไรฮะเอาแบบเนื้อๆแล้วกันสองประเด็นครับประเด็นแรกจะว่าด้วยเรื่องของตัวหนังหนังมันสนุกหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีนักวิจารณ์หลายๆคนนะนะพูดกันไปหลายๆทิศทางเลยถึงแม้ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าหนังมันเป็นหนังที่สนุกหนังมันดีเลยแหละแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีฝ่ายที่บอกว่าผมก็ธรรมดาธรรมดาว่ะหรือแม้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ในมุมมองของแวดวง ส่วนเรื่องที่สองโอ้โหผมว่าประเด็นนี้แม่งดราม่ากว่าเรื่องแรกเยอะครับนั่นก็คือกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาดราม่ากันเกี่ยวกับเรื่องการพากย์ไทยที่อยู่ดีไม่ว่าดีครับนักพากย์ที่เป็นมืออาชีพนี่ไม่ใช้ครับพี่ๆตัวแทนจำหน่ายภาพยนตร์ในไทยเนี่ยเขาไปเลือกเอานักพากย์ที่เป็นหน้าใหม่ขึ้นมาเป็นคนดังว่างั้นเถอะเอามาให้เสียงพากย์ไทยในตัวของบทพระเอกเลยนะไม่ใช่ตัวประกอบไม่ใช่ตัวโน่นนี่ด้วยตัวของคลาร์กเคนหรือว่าอีกบทบาทหนึ่งเขาก็คือ Superman ใช่ไหมล่ะฮะตัวชูโรงเลยล่ะนั่นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ครับแต่สิ่งที่มันแบบชัดเจนจริงๆเลยฮะคือตอนที่ปล่อยตัวอย่างออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพากย์เบื้องหลังหรือตัวอย่างที่เราได้เห็นเสียงพากย์ที่มันชัดเจนขึ้นหลายๆคนบอกโอ้โหไม่ปลื้มเลย พากย์ไม่ดีเลยทีนี้มันก็จะเป็นอีกข้อคำถามหนึ่งฮะที่ผมเข้าไปดูและโซเชียลให้ความสนใจกันมากก็คือพากย์ไทยดีไหมไหวไหมไปรอดหรือเปล่าอันนี้เราอาจจะพูดถึงกันหนักหน่อยฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ทีนี้พอจะให้ผมมาวิจารณ์เกี่ยวกับคุณภาพของตัวหนังหรือว่าความสนุกอะไรต่างๆใช่ไหมฮะผมอาจจะไม่ได้วิจารณ์แบบปกติเว้ยผมอยากจะเล่าเรื่องราวของตัวเองครับและให้เพื่อนๆคิดตามนะ relate กับตัวเองครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจหนังเรื่อง Superman ได้ไม่ยากเริ่มต้นเลยฮะผมอยากเล่าว่าผมเนี่ยน่าจะไม่แตกต่างจากเพื่อนๆที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมเท่าไหร่นั่นก็คือประมาณสามสิบกว่าฮะคือ เราจะไม่ได้เบียวแบบการ์ตูนอนิเมะดาบพิฆาตอสูรโน่นนี่นารุโตะวันพีซเหมือนอย่างเด็กรุ่นใหม่ๆใช่ไหมฮะยุคเราเนี่ยเราจะมีความเกี่ยวข้องกับหนังฮีโร่อยู่ไม่มากก็น้อยอ่ะไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนไอ้มดแดงขบวนการเซนไตหรือว่าเฮนไตเฮนไตไม่เกี่ยวหรือว่าแม้แต่ comic การ์ตูนฮีโร่ต่างๆเนี่ยยุคนั้นก็ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นยุคของพวกเราเลยใช่ไหมฮะมันก็จะมีฉายทางทีวีวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ผมเองฮะก็ได้ดูแบบเพื่อนๆนั่นแหละชอบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นของชาติญี่ปุ่นหรือว่าทางฝั่งของอเมริกาชอบหมดแต่ด้วยความที่ต้องบอกว่าบ้านผมมันเป็นร้านเช่าวิดีโอครับทีนี้เวลาเราเบียวเราจะได้เบิ้ลมากกว่าคนอื่นไงเพราะว่าเราจะสามารถใช้อภิสิทธิ์การเป็นลูกเจ้าของเว้ยไปเลือกไปหยิบมาดูได้ในวันว่างๆไม่ต้องรอเวลาแบบเออมันจะฉายหรือเปล่าตื่นไม่ทันไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรวมไปถึงเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ดูแบบการ์ตูนที่แบบเขาอาจจะไม่ได้เอามาฉายทางฟรีทีวียกตัวอย่างเช่นแบบไอรอนแมนอย่างเงี้ยที่เป็นแบบทีวีซีรีส์ของฝรั่งนะฮะสไปเดอร์แมนอย่างเงี้ย X-Men อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไอ้พวกนี้เขาไม่ค่อยเอามาฉายในบ้านเราอ่ะผมเห็นเนี่ยสมัยสมัยผมเด็กๆอ่ะแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลน่ะแบทแมนเวอร์ชั่นใหม่อ่ะเอออันนั้นเนี่ยนะมีฉายช่องเจ็ดถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมก็จะมีความชื่นชอบมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับอย่างไรก็ตามด้วยความที่บ้านเราเป็นร้านวิดีโอทีนี้เวลาเราโตขึ้นครับไอ้ความที่เราเบียวฮีโร่เนี่ยมันก็ตามวัยนะฮะมันก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงไปตามยุคตามสมัยเราก็จะไปดูหนังที่มันเหมาะสมกับวัยมากขึ้นดูหนังแอคชั่นเอาไม่ชอบเว้ยลองไปดูหนังแบบดราม่าซิเอ้ยไม่ชอบเอ้ยชอบอันนี้มากกว่าว่ะหนังแนวสไตล์หนังดีหนังรางวัลอะไรประมาณนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นและการที่จุดประกายให้ผมอยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของนิเทศศาสตร์ อันนี้นอกเรื่องนิดหน่อยแต่จะพูดให้ฟังนะว่าเราชอบอยู่แล้วตอนเด็กๆแต่พอโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยหนังฮีโร่มันก็ เราคิดเองนะว่ามันไม่ได้เหมาะกับเราอะจนกระทั่งในช่วงหลังๆครับผมต้องบอกเลยฮะว่าเฮ้ยมันมีการเอาหนังฮีโร่มาทำเป็นหนังที่มัน mass ขึ้นน่ะมันดีขึ้นกว่าเดิมครับไม่ว่าจะเป็นหนังของค่าย ดี ซี ที่คริสโตเฟอร์โนแลนเขาเอาแบทแมนมาทำโอ้โหอันนี้เป็นหนังที่เรียกได้ว่าดีขนาดหนังรางวัลออสการ์ได้เลยอะและก็จะมีหนังที่ไอรอนแมนก่อนเป็นตัวที่ผมชอบด้วยอยู่แล้วนะเอามาทำปุ๊บโอ้โหแม่งยอดเยี่ยมเลยผมก็ดูต่อมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นไอรอนแมนบ้าง กัปตันอเมริกาทอ Marvel Avenger Guardian of Galaxy ก็ชอบหมดเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่หนังฮีโร่ที่เราดูแบบสมัยเด็กๆแล้วอ่ะมันเป็นหนังดีไปแล้วไงมีการเล่าเรื่องราวต่างๆมีการใส่ความเป็นมนุษย์ใส่ความสนุกหนังมันไม่ใช่เป็นแค่ช่องแอคชั่นหนังฮีโร่อย่างเดียวมันมีการใส่เรื่องของดราม่าเรื่องของการสืบสวนสอบสวนบางทีเป็นหนังจารกรรมบางทีเป็นหนังสงครามโอ้โหเนี่ยเห็นไหม พอผมเล่ามาปุ๊บเราก็จะเห็นวิวัฒนาการของหนังฮีโร่ที่มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนทุกวันนี้มันกลายเป็นหนังกระแสหลักไปแล้วครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าฮีโร่มันจะเป็นหนังกระแสหลักเว้ยมันจะมีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งที่ผมดูแล้วผมไม่เคยจะอินมันเลยสักครั้งหนึ่งฮะใช่ครับนั่นก็คือหนัง Superman ฮะเออไม่รู้ทำไมนะอาจจะเป็นเพราะว่า Superman เขาเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเขาไม่ค่อยจะมีปมอะไรให้เล่าเท่าไหร่หรือเปล่ามันก็เลยแบบพอทำออกมามันก็จะเป็นหนังที่แบบแอคชั่นอยู่ประมาณนั้นแหละและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นด้วยความที่อพอพูดถึงเรื่องของ Superman เนาะคนมันก็ไม่รู้จะไปขายเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอ่ะมันก็ต้องขายแอคชั่นอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำ Superman ภาคไหนภาคไหนอ่ะผมก็จะดูแล้วผมก็จะแบบ การเล่าเรื่อง story ของมันก็ยังสู้หนังฮีโร่คนอื่นๆไม่ได้อ่ะทีนี้ก่อนจะไปเชื่อมโยงเข้าเรื่อง Superman นะเดี๋ยวขอเล่าต่อครับในช่วงเวลาที่ผมกำลังมีความสุขกับการดูหนังฮีโร่ครับผมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยในช่วงระยะเวลายุคสมัยที่หนังฮีโร่เนี่ยเขาอยู่ในช่วง peak อะทุกอย่างแม่งดีไปหมดผู้กำกับคนทำงานนักแสดงอะไรก็โด่งดังมีฝีมือผมก็สังเกตเห็นว่าแต่ละคนเขาก็จะมีสไตล์การกำกับที่แตกต่างกันยกตัวอย่างทางฝั่ง ดี ซี ก่อนนะคริสโตเฟอร์โนแลนหรือว่าเสด็จพ่อของเราเนี่ยนะฮะคนนี้ยกเขาขึ้นหิ้งไปครับเพราะว่าไม่ว่าเขาจะกำกับอะไร หนังเขามีชิงออสการ์ทั้งนั้นนะฮะคิดดูดิฮะกำกับหนังที่สมัยก่อนเขาเรียกว่าหนังหลอกเด็กอย่างหนังฮีโร่อะดีออกมาทุกแง่งามอะแถมแบทแมนชิงรางวัลด้วยผมจำไม่ผิด The Dark Knight เนี่ยหนังแบทแมนในสามภาคของแกภาคสองเนี่ยได้รางวัลด้วย ฮีทเลดเจอร์ได้รางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมด้วยมั้งเอออีกสาขาหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วอ่ะเพื่อนๆคิดดูดิอันนั้นละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจทีนี้มาดูฝั่งของ Marvel ที่ดีต่อเนื่องนะซึ่งผมเป็นแฟนคลับตั้งแต่ Iron Man เป็นต้นมาเลยอ่ะผมก็รู้สึกว่าพี่ๆผู้กำกับเขาแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นและก็มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็จะมีพี่น้องรูโซอันเนี้ยกำกับหนังก็เออสนุกแอคชั่นมันหักเหลี่ยมเฉือนคมใช่ไหมอันนั้นหลายๆคนชอบอ่ะแต่ผมก็อาจจะไม่ใช่สไตล์นั้นเท่าไหร่พอดีไปดูหนังแบบแนวหนังชิงรางวัลเยอะไปหน่อยไงช่วงแบบกำลังเป็นวัยรุ่นนะนะไปติดไงไปติดดูหนังดีซะแล้วไงผมก็จะปลื้มอีกแบบหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างเช่นของไทก้าวาติติผมก็ชอบอยู่บ้างนะ แนวตลกดี ผมจะชอบสองอันหนังดีแล้วก็หนังตลกไร้สาระไทก้าวาติตินี่ทำได้ดีในหนังแนวแบบเบาสมองไร้สาระเหมือนกับเอาหนังฮีโร่มาผสมกับ American Pie อ่ะแม่งเป็นตอแร็กนาร็อกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นั่นน่ะผมก็ชอบแต่ก็ยังไม่ถูกใจของพี่น้องรุโซก็ยังไม่ถูกใจ ผมจะชอบสไตล์ของพี่ผู้กำกับคนหนึ่งครับซึ่งแกมีชื่อว่าเจมส์กัน ผมคิดว่าเจมส์กันเนี่ยแกกำกับหนังและแกเป็นคนที่เล่าเรื่องได้เก่งมากเพราะเวลาแกหยิบตัวละครไหน story ไหนมาเล่าเนี่ยมีความที่หลายๆคนในวงการหนังเขาเรียกว่าจับต้องได้ <laughs> เพราะตัวละครดูแล้วมันมีความรู้สึกเหลือเกินมันมีหัวจิตหัวใจอ่ะเราดูแล้วเราแบบอินกับมันอ่ะผมใช้คำนี้ได้ได้เลยอ่ะคือเราดูแล้วเราอินกับตัวละครนั้นๆน่ะหลายๆคนบอกฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะมันมีความเป็นมนุษย์อ่ะแต่อย่าว่าแต่เป็นมนุษย์แล้วเพื่อนๆไอ้ Guardian of Galaxy ภาคสามอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม ตัวละครเขาไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำแล้วเขาเอา Rocket Raccoon เป็นพระเอกอ่ะแล้วนั่นไม่ใช่มนุษย์นะ เราก็ยังไปอินกับเหล่าสิงสาราสัตว์ได้เลยโอ้แกกำกับได้แบบเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครจริงๆฮะและผมคิดว่าด้วยเหตุผลนี่แหละที่มันจับคู่กันไงผมพูดไปตอนแรกอ่ะผมไม่เคยอินกับหนัง Superman เลยเว้ยเพราะผมดูทีไรอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความเป็นมนุษย์อ่ะมึงเก่งซะเหลือเกินอ่ะมึงเทพเหลือเกินอ่ะไม่รู้จะเอาเรื่องแบบปมไหนมึงมาเล่าอ่ะเขาก็เลยแบบเอออาจจะต้องเป็นชายคนนี้ว่ะเจมส์กันหรือเปล่าวะที่เอาตัวละครนี้มาเล่าหน่อยสิเองเล่าความเป็นมนุษย์เก่งเนี่ยเอามาจับคู่กันครับแล้วผมบอกเลยว่าแม่งเป็นคู่ที่ลงตัวจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุผลอย่างหนึ่งครับอันนี้ผมเดาเอาเองนะผมเดาว่าเจมส์กันเนี่ยแกถนัดทางนี้อยู่แล้วอันนี้หนึ่งนะอย่างที่สองคือผมรู้สึกว่าแก big อะในค่าย ดี ซี Studio อย่างที่บอกแกเป็นผู้บริหารด้วยไงแกเป็นบอสใหญ่ไงแต่ตอนที่แกอยู่ Marvel เนี่ยแกเป็นแค่ผู้กำกับเพราะฉะนั้นแกอาจจะไม่ได้รับการหนุนเท่า ดี ซี เว้ยทีนี้พอมาอยู่ฝั่งนี้โอ้โหเหมือนแกคุมได้หมดเลยฮะเครื่องไม้เครื่องมือลูกน้องลูกน้องอะไรได้ดั่งใจแกไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นยังไงฮะแม่งคนมันถนัดอยู่แล้วอ่ะมันเข้าตีนอยู่แล้วอ่ะแล้วมาได้อะไรที่แบบหนุนกูไปหมดอ่ะมันทำให้ Superman ครับเป็นหนังสไตล์เจมส์กันร่างมาเวล peak ๆเลยที่แม่งยกระดับแม่งดีขึ้นกว่านั้นไปอีกและคิดถูกนะที่ให้แกมาเป็นคนเปิดศักราชใหม่เพราะผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้แม่งสุดยอดเลยถ้าเอาในมุมของคนดูหนังนะในภาพรวมนะสมมติถ้าเป็นคะแนนแม่งต้องไม่ต่ำกว่าแปดคะแนนนะแต่ถ้าเป็นแฟนฮีโร่อะมึงดูเลยยังไงมึงก็ให้สิบบวกผมขอท้าเลยแฟนฮีโร่ต่อให้หนังมันจะมีช่องโหว่มีนู่นนี่หรือว่าจะมีประเด็นเรื่องงานพากย์ภาษาไทยอ่ะพากย์ไม่ดีนู่นนี่ยังไงมึงก็ให้สิบบวกอยู่ดีผมไม่ใช่สิบบวกสิสิบคะแนนเต็มแม่งบวกไม่ได้แล้วยังไงมึงก็ให้คะแนนเต็มอยู่ดี และถ้าจะดูเอาอีกประเภทหนึ่งคืออะไรรู้ไหมผมเคยทำคอนเทนต์ใช่ไหมว่าเออถ้าเป็นหนังเราไม่ได้วัดกันที่คะแนนล่ะแต่ดูเอาคอนเทนต์ล่ะเรื่องนี้แม่งก็อยู่ tier S อยู่ดีอ่ะเพื่อนๆคิดออกป่ะแม่งได้ทุกแง่ทุกมุมเลยสรุปสั้นๆง่ายๆมันคือหนังที่ดีเลยก็ว่าได้อะที่เราไม่ควรจะพลาดในการเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ซึ่งสำหรับปีนี้นะผมมองว่าหนังทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยที่ผมดูมาเนี่ย Superman ดีสุดทั้งจากใจคนที่เป็นแฟนฮีโร่และก็จากใจคนที่เป็นแฟนหนังทั่วไปด้วย Superman ดีสุด แค่นี้แหละไปดูเลยทีนี้เดี๋ยวมาพูดเรื่องต่อไปกันดีกว่าฮะ เอาละฮะทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวที่หลายๆคนรอคอยครับนั่นก็คือการพากย์ไทยของคุณเอ็มสันเพชรที่พากย์เสียง Superman และก็คลาร์กเคนเนี่ยดีหรือเปล่าผ่านหรือเปล่าดูแล้วน่ารำคาญหรือว่าน่าผิดหวังหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันแต่ก่อนอื่นครับขอพูดถึง ที่มาที่ไปนิดนึงอะว่าจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับที่เขาเอาดาราเอานักร้องเอาอินฟลูคนดังต่างๆมาพากย์เนี่ยผมอาจจะไม่ต้องยกตัวอย่างก็แล้วกันหรืออาจจะพูดถึงเล็กน้อยก็แล้วกันนะคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดครับถึงแม้ว่าโดยส่วนใหญ่นะมันจะออกมาแล้วไม่เข้าหูเท่าไหร่อ่ะพากย์ไม่ค่อยดี เขาไม่ใช่นักพากย์อาชีพไงส่วนใหญ่จะเป็นพอถูไถแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยดังๆทั้งนั้นอ่ะยกเว้นอยู่บางรายเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างที่ผมจำได้ก็คือดีเจเชาเชาใช่ไหมฮะที่เขาพากย์เป็นโปที่เป็นพระเอกกังฟูแพนด้าอันนั้นอ่ะเข้ากับ character เข้ากับอะไรด้วยแล้วก็เป็นการตลาดด้วยอันนั้นก็ดีไปฮะพอดีเก่งไงแต่ พี่ๆหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นพี่แดนวรเวทอย่างเงี้ยหรือพี่ชาคริตหรือพี่โดมปกรณ์ลำอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยเข้าหูถึงแม้ว่าพี่ชาคริตเนี่ยแกพากย์อนาคินแล้วมันจะมีมทีหลังแม่งกลับกลายเป็นว่าดีขึ้นมาเป็นตำนานขึ้นมาซะงั้นน่ะแต่เพื่อนๆเห็นไหมแต่ละคนที่ผมพูดชื่อไปอ่ะหรือแม้แต่คุณณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยที่เขาพากย์บทเพื่อนตัวเอกอ่ะพระรองในเรื่องอ่า Jurassic World Rebirth นะหนังที่ฉายไล่เลี่ยกันนี่แหละแต่ละคนชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นอันเนี้ยพอเราคิดดูปุ๊บตามหลักตรรกะเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าเขาจะอาศัยพลังดาราใช้แม่เหล็กตรงนี้ดึงดูดให้คนดูเนี่ยที่เป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่แบบเอออาจจะไม่ได้สนใจหนังแต่ที่แรกเนี่ยมีแรงจูงใจในการเข้ามาดูหนังเพิ่มมากขึ้นแต่มันมีประเด็นดราม่าเพราะอะไรครับเพราะว่าด้วยชื่อชั้นชื่อเสียงเนี่ยคุณเอ็มสันเพชรเนี่ยเขาไม่ได้โด่งดังเหมือนอย่างคุณณเดชน์ไม่ได้โด่งดังเหมือนพี่โดมปกรณ์ลำพี่ชาคริตแย้มนามไงเพื่อนๆคิดออกปะและเขาได้รับบทเป็น Superman เลยเป็นคลาร์กเคนเลยเสียงพากย์ของเขาเนี่ยและเป็นหนังที่บังคับดูด้วยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้หนังมันโคตรดีและฟอร์มโคตรใหญ่การันตีมีคนเข้าดูแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายแน่นอนอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนจับจ้องในเส้นทางการก้าวเข้าสู่การเป็นนักพากย์หน้าใหม่ของเขาว่ามันแปลกๆหรือเปล่า มันดูอาจจะไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เขาอยากจะใช้ดาราดึงดูดแต่กลายเป็นการให้โอกาสกับคนบางคนมากไปอ่ะกูจะพูดอ้อมค้อมทำไมชาวเน็ตชาว community ออนไลน์เนี่ยเขาคิดว่ามันมีการใช้เส้นใช้สายนั่นแหละเพราะแกเป็นลูกชายของคุณดูสัญญาคุณากรพิธีกรและก็เจ้าของรายการชื่อดังอ่านี่ประเด็นแรกสรุปคร่าวๆง่ายๆกันแล้วกันแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าเอ้ยจริงๆคุณเอ็มเนี่ยดังนะแอดมินไม่รู้จักเองอันนี้ขออภัยด้วยนะฮะคือ คือขออภัยจริงๆผมคิดว่าถ้าเทียบชื่อฉันกับคนที่เขาเป็นแม่เหล็กดึงดูดจริงๆอ่ะมันมันมันยังไม่ถึงอ่ะแต่ถ้าถึงก็ขออภัยด้วยนะอ่ะว่ากันไปในประเด็นต่อไปนะ เอาละครับเข้าสู่เรื่องราวที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้กันเลยดีกว่าครับหลายๆคนชักจะสงสัยแล้วล่ะพูดมาตั้งยืดยาวสุดท้ายอ่ะเสียงพากย์ของคุณเอ็มสรรเพชรที่รับบทคลาร์กเคนกับ Superman เนี่ยมันดีไหม ถ้าถามแค่นี้นะดีหรือไม่ดีนะเพราะอะไรครับเพราะว่าใครที่ติดตามพี่ๆที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น content creator ในวงการหนังเนี่ยเสียงเริ่มแตกแล้วล่ะบางคนก็บอกว่าไม่ดีบ้างบางคนก็บอกว่าพอถูไถบางคนก็บอกว่าเอ้ยโอเคก็ใช้ได้อยู่นะทีนี้ถ้าถามผมนะแบบตัวผมคนเดียวแอดมินพังคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับทีมงานนะอันนี้เป็นความคิดเห็นของส่วนตัวเลยนะฮะถ้าถามดีหรือไม่ดีผมบอกสั้นๆพากย์ไม่ดีฮะ คือไอ้การที่มันพากย์ไม่ดีเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปเจาะลึกหรอกเดี๋ยวมันมีพี่ๆที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านการใช้เสียงอะที่ว่าเป็นมืออาชีพประเด็นมันดังอะเดี๋ยวเขามาเจาะลึกเองแหละผมคงไม่บอกว่าเออเนี่ยคุณพูดไม่ชัดคุณออกเสียงอักษรไทยตัวเนี้ยคำคำนี้คุณออกเสียงไม่ชัดคุณใช้สำเนียงภาษาอังกฤษเนี่ยผมคงไม่ไปจี้หรอกหรือว่าแบบว่าคุณพากย์ไม่ได้เข้ากับอารมณ์เลยหรือว่าบางทีเอ้ยพากย์แล้วแบบโทนเสียงฟังแล้วดูออกเลยว่าอ่าวันนี้มึงพากย์อยู่อีกสถานที่หนึ่งวันนี้มึงพากย์อีกช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้มีความต่อเนื่องแล้วแล้วเราฟังออกเนี่ยผมไม่ได้มีหน้าที่ไปจี้ตรงนั้นฮะมันเป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเอาจากมุมของคนที่เรียนนิเทศศาสตร์มาและก็ได้เข้าคลาสตรงนี้มาดีกว่าตัดสินในฐานะของการที่เราเรียนเรื่องการพากย์มาดีกว่า ผมจะพูดยังไงดีอ่ะมันพูดยากอยู่เหมือนกันนะเอาเอาเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะเรื่องแรกนะมันจะเป็นอะไรที่แปลกมากเลยฮะเวลาเราเห็นคนทั้งหมดอะพากย์ด้วยโทนเดียวกัน mood ของหนัง mood เดียวกันเช่นหนัง Superman อันนี้คือเราฟัง mood ของ Superman อยู่แต่อีกคนหนึ่งมา mood ที่แตกต่างจากคนอื่นนะอันนี้ก็ว่าแปลกแล้วนะบางคนพากย์ดิสนีย์มึงก็ต้องรู้ว่าดิสนีย์เขาจะเป็นการพากย์ mood นี้โทนนี้สไตล์นี้แต่อีกคนหนึ่งมาพากย์แบบโอ้โห หนังพันธมิตรเลยจอมยุทธอ่ะมันก็จะไม่เข้าแล้วอันนี้คือหนึ่งเรื่องครับเรื่องแรกสรุปก็คือคุณเอ็มพากย์ไม่ได้เข้ากับ mood and tone กับทีมพากย์คนอื่นๆเลยอะ ระดับมันไม่ได้เท่ากับคนอื่นเรื่องแรกเรื่องที่สองผมเปรียบเทียบดีกว่าผมเปรียบเทียบว่าสมมุติถ้างานพากย์ Superman งานนี้มันเป็นงานที่ทางมหาลัยให้นักศึกษาลองลงเสียงพากย์มาแล้วเอามาส่งอะผมเชื่อว่าพี่ๆที่เขาได้รับหน้าที่มาพากย์ตัวละครอื่นพี่ๆที่เขาเป็นมืออาชีพนะเขาจะได้สิบเต็มสิบหมดเลยเว้ย <laughs> เขาจะได้สิบเต็มสิบหมดเลยอะและเขาแบบเอ้ยไม่ต้องเอากลับไปเป็นการบ้านแบบเอ้ยอาจารย์ครับอันนี้ผมพากย์ไม่ไหวว่ะวันนี้ผมโน่นนี่เอ้ยผมขอแก้ตรงนี้เขาจะแบบม้วนเดียวอ่ะถ้าเป็นงานของนักศึกษาที่ไม่ได้พากย์เต็มอ่ะไม่ได้พากย์เต็มทั้งเรื่องอะนะเขาจะม้วนเดียวผ่านเลยแล้วเขาก็จะสิบเต็มสิบมาพรุ่งนี้สมมุติให้พากย์สิบวันแม่งเขาก็จะสิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบทั้งสิบวันเลยเว้ยเพราะมันคืออาชีพของเขาเว้ยคิดออกปะเพราะว่างานของนักศึกษาเนี่ยความเคี่ยวความอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ระดับของมืออาชีพหรอกเพื่อนๆคิดออกว่าเขาให้มันเหมือนกับเป็น สนามทดลองฝีมือของคนฝึกหัดอ่ะเอองานนักศึกษามันจะประมาณนี้แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเอมเนี่ยไปทำโปรเจกต์เดียวกันของนักศึกษาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เขาจะได้สิบคะแนนหรือเปล่าแต่จากประสบการณ์ผมนะถ้าคุณเอมเจออาจารย์เฮียบเฮียบอ่ะคุณเอมตกนะแม่งโดนลบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณเอมตกแน่นอนผมบอกเลยตกตั้งแต่การที่คุณเอมออกเสียงไทยไม่ชัดแล้วอ่ะ ซึ่ง มันไม่ได้เข้ากับบทบาทไงบทบาทของ Superman น่ะมันไม่ได้พากย์เป็นบทชายต่างชาติที่พูดไทยไม่ชัดอ่ะ บางทีเราจะเห็นพี่ๆพันธมิตรเขาร้องโอ้ไอเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยนะเอออันนั้นคือเขาพูดไม่ชัดคือมันเป็นบทบาทแล้วเขาอยากให้ตลกด้วยไงเขาเจตนาแต่อันนี้มันไม่ใช่ไงอ่าถ้ามีคนเฮี้ยบๆหน่อยเนี่ยอาจารย์เฮี้ยบๆหน่อยอย่าว่าแต่มืออาชีพเลยฮะอย่าว่าแต่จะพอถูไถเลยคุณเอ็มอาจจะไม่ผ่านการประเมินในลักษณะของนักศึกษาด้วยซ้ำไป อันนี้ผมกล้าพูดเลยเพราะผมเรียนมาเว้ยแต่จะไม่ได้ไปเจาะละเอียดหรอกว่าได้กี่คะแนนกี่คะแนนน่ะเออไม่ใช่หน้าที่เดี๋ยวให้พี่ๆที่เขาถนัดเรื่องนี้เรื่องการใช้เสียงเนี่ยเดี๋ยวมาวิเคราะห์ต่อไปก็แล้วกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าวงการภาพยนตร์ไทยอ่ะวงการการพากย์อ่ะจริงๆเหมารวมไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้ก็แล้วกันทีมที่เขา คัดเลือกให้คุณเอมมาพากย์เนี่ยโลกนี้ใจดีกับคุณเอมมากเกินไปอ่ะ ไม่ใช่มากเกินไปหน่อยด้วยนะ มากเกินไปเยอะด้วยซ้ำไปอ่ะไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูพากย์อ่ะไอ้เหี้ยแล้วพากย์ออกมาแบบเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าทีมงานเขาจะเก็บกูไว้ไหมวะ เขาก็คงหาแบบไอ้เหี้ยมึงไปซะที่บอกว่าไอ้แอดมินพังมึงไปซะถ้าเป็นกูอ่ะหรือว่าอาจจะไม่ได้โอกาสด้วยซ้ำไปอันนี้จินตนาการเล่นๆเฉยๆนะ แล้วทีนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นมุมมองของวงการ e-sport หรือว่าการแข่งเกมที่เราถนัดก็แล้วกัน ผมเปรียบเทียบว่าทีมทีมหนึ่งอ่ะได้เป็นตัวแทนของประเทศได้ไปชิงแชมป์โลกแล้วเออถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วแมตช์สำคัญมากไอ้เหี้ยแต่ตัวมันขาดอยู่คนหนึ่งว่ะแม่งเอาใครดีวะเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาเนี่ยไอ้รู้จักคนนี้อยู่ว่ะเขาเป็นแบบญาติของโค้ช rank เขาใช้ได้นะ rank เขาอยู่ Diamond ถึง Master เลยอ่ะประมาณนี้เล่นได้เหมือนกันถามว่าถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะมันต้องเอามาใช้ไหมมันต้องเอามาใช้เว้ยคือแบบเอ้ยถ้ามันกติกามันเอื้อให้เอามาแข่งได้แล้วมันจำเป็นจริงๆอ่ะมันคับขันจริงๆอ่ะมันก็ต้องเอามาถามว่ามันมีโอกาสชนะไหมมันก็มีแหละฮะแต่เพื่อนๆลองจินตนาการเปรียบเทียบกันดูนะไม่รู้ว่าผมจะเปรียบเทียบได้แบบตรงจุดดีหรือเปล่าอ่ะในโลกของความเป็นจริงอ่ะมีเหรอวะที่แบบเอ้ยนักแข่งตัวไม่พอนู่นนี่แล้วไปดึงใครที่ไหนไม่รู้อ่ะที่ไม่ใช่แบบผู้เล่น rank ระดับ top อ่ะหรือว่ามีฝีมือขั้นเทพอ่ะที่ไม่ได้เป็นนักแข่งอ่ะมันไม่มี เว้นแต่เนี่ยเออคือจะเอามาทำคอนเทนต์น่ะว่าเดี๋ยวกูเอา influ คนนี้โคตรดังมาแข่งด้วยแล้วได้คอนเทนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Superman ผมก็เปรียบเทียบนะว่าเออถ้ามาพากย์ Superman มันก็เหมือนแบบเอามาแข่งนักแข่งเกมเนี่ยเอามาแข่งในแมตช์ชิงแชมป์โลกแล้วเขาคงไม่มีใครกล้าเสี่ยงขนาดแบบเอาลูกหลานหรือว่า นะคนที่ไม่ใช่ระดับมืออาชีพอ่ะอย่างน้อยอ่ะไม่ระดับมืออาชีพก็ได้มึงเป็น top rank หน่อยดีไหม top rank ก็คือสมมุติถ้าเปรียบเป็นนักพากย์ก็คือโอ้โหมึงพากย์แบบเยี่ยมมากเลยอ่ะมีแววแบบอัจฉริยะมากเลยอ่ะเอออย่างนั้นมันก็ยังเข้าใจได้ใช่ไหมแต่ในแง่ของความเป็นจริงมึงชิงแชมป์โลกแล้วเนี่ยมึงคงไม่มีใครหรอกมั้งที่จะหาทางออกโดยการไปดึงเอาคนรู้จักมาแข่งรอบชิงอ่ะตัวไม่พออะไรอย่างเงี้ยมึงก็ต้องโอ้หาจากไหนก็ได้อ่ะที่ดีที่สุดนะช่วงเวลานั้นมาเข้าทีมอ่ะคิดออกว่าทีนี้คนก็บอกว่าอ่ะเนี่ยเขาแบบแม่เหล็กดึงดูดนะอ่ะแต่แม่เหล็กดึงดูดมันก็เนี่ยพูดไปตอนแรกเขาก็ไม่ใช่ระดับ top rank แบบพี่ณเดชน์พี่ณเดชน์ยังไม่ได้พากย์เป็นพระเอกเลยคิดออกไหมฮะ หรือ เขาบอกเอ้ยแต่ว่าคุณเอมหน้าเหมือน Superman นะรูปร่างหน้าตาหุ่นเนี่ยเอามาโปรโมทได้อะโถ่เอ้ยผมถามหน่อยเถอะเห็นพี่ที่เขาพากย์เป็นเล็กซ์ลูเทอร์ไหมเขาต้องหัวโล้นปะวะเขาก็ไม่จำเป็นต้องหัวโล้นด้วยซ้ำไปอ่ะแล้วเห็นคนพากย์ลูฟี่ไหมพี่จูนน่ะ ดูแกเหมือนลูฟี่ตรงไหนวัยก็ห่างกันตั้งเยอะอ่ะหรือแม้จะเอาลูฟี่แบบต่างประเทศไหมลูฟี่เวอร์ชันญี่ปุ่นน่ะก็เป็นคุณป้าคิดออกว่าคือเสียงมันได้อ่ะเขาเป็น voice actor มึงก็เอาแค่เสียงเปล่าวะ <laughs> คิดออกว่านั่นน่ะแต่ท้ายที่สุดอะนะผมก็อยากจะบอกว่าใครที่แบบ เอออยากจะแสดงออกถึงการไม่สนับสนุนการที่กระทำแบบนี้นะฮะ แล้วหาแบบเสียงซาวด์แทร็กไม่ได้เสียงอังกฤษหาไม่ได้นะแล้วไม่อยากจะรอดูบนแพลตฟอร์มหรือว่าอยากจะไม่อยากจะซื้อแผ่นไม่อยากจะรอขนาดนั้นนะอยากจะดูตอนนี้ ถามว่าพากย์ไทยได้ไหม ผมก็ต้องบอกว่าด้วยความที่หนังมันดีอ่ะหนังมันเจ๋งสุดๆเลยอ่ะถึงมันอาจจะฝืนความรู้สึกนะมันก็ยังพอทนดูได้นะเพื่อนๆหนังมันก็ยังสนุกอยู่ดีอ่ะอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ตัว Superman อ่ะมันไม่ได้มีบทพูดมากมายอะไรขนาดนั้นถึงจะเป็นตัวเอกนะตัวละครอื่นพูดเยอะกว่า อาอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขากล้าให้คุณเอ็มพากย์ก็ได้นะตัวเนี้ยอย่างเล็กลูเทอร์เนี่ยโอ้โห เดินเรื่องเยอะจัดพูดเยอะจัดเลยอย่างนางเอกอย่างเงี้ยก็พูดเยอะเพื่อนพระเอกก็มีบทเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นว่าเออว่ะ ถ้าไม่ไม่ไหวจริงๆอ่ะทนรอดูไม่ได้จริงๆก็ นั่นนะฮะดูพากย์ไทยในโรงไปก็ได้ครับอย่าไปหาดูเถื่อนเลยใครที่ดูเถื่อนนี่มันก็โหดไปคือถ้าจะไม่สนับสนุนอย่างน้อยอ่ะมึงทำถูกกฎหมายก็ยังดีอ่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวในวันนี้นะฮะผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ถูกใจใครขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมเข้าใจว่า หลายๆคนนะอาจจะไม่ได้กล้าพูดในประเด็นที่ผมพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ๆที่อยู่ในวงการภาพยนตร์นะนะเพราะว่าถ้าผมพูดทำนองเดียวกันแต่เปลี่ยนเป็นวงการเกมหรือวงการ อีสปอร์ต ไทยเนี่ย แม่งกริ้งเข้ามาทักแชทเข้ามาเต็มแล้วอันนี้ผมเข้าใจแต่ผมอยู่นอกวงการไงเพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้วิพากษ์วิจารณ์มันหน่อยก็แล้วกันดูมาแล้วมันอัดอั้นตันใจนะฮะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังนะฮะหมดหน้าที่แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ